ทำไมต้องกำจัดวัชพืชในไร่อ้อย มาชมกันนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมธานินพงษ์พาณิชย์บริษัทน้ำตาลพิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมก็ออกสำรวจไร่เหมือนอย่างเคยนะครับ ก็ มาพบแปลงหนึ่งนะครับ ที่ มีการกำจัดวัชพืชไปแล้วนะครับ ในช่วงตรงกลางร่อง แต่ว่า บริเวณโคนอ้อยยังมีวัชพืชอยู่ สังเกตว่า อ้อยเริ่มโตแล้วนะครับ นี่นะครับอ้อยเริ่มสูงแล้ว เกษตรกรหลายท่านนะครับ สงสัยแล้วก็ถามว่าทำไมต้องกำจัดวัชพืช ผมจะมาเล่าง่ายๆนะครับ ที่เราต้องกำจัดวัชพืชก็คือเพื่อให้อ้อย ไม่ถูกวัชพืชแย่งสารอาหารนะครับ วัชพืชบางชนิดนะครับ อันตราย ที่เป็นหญ้าชนกาศนะครับ หรือว่า เป็นเครือเถา แบบนี้นะครับ สามารถดึงอ้อยให้ล้มได้เลยนะครับ แล้วก็พันใบทำให้ใบกลางไปรับแสงไม่ได้ ยังไงเดีย สามารถ บังบดบังแสงแดดในช่วงใบหรือว่าในช่วงโคนนะครับ อ้อยต้นเล็กๆที่เกิดมาทำให้สังเคราะห์แสงไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ การแตกกอถ้าเกิดเราปล่อยวัชพืชขึ้นไว้เนี่ย ก็จะแตกกอไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่แตกกอเลยนะครับ ง่ายๆก็คือเราต้องกำจัดวัชพืชเพื่อให้อ้อยโตเร็ว ออกลูกเยอะ ได้ผลผลิตเยอะ แล้วก็เรื่องผลผลิตอย่างไม่ใช่อย่างเดียวนะครับ ยังมีในเรื่องของ ป้องกันไฟไหม้ด้วย เวลาอ้อยเราโตขึ้นมาแล้วครับ ถ้าวัชพืชถูกใบอ้อยบดบังนะครับ พอสักพักหนึ่งนะครับ อ้อยโตแล้วที่โคนอ้อยจะมีวัชพืช ที่เป็นใบแก่ๆอยู่ครับ อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ ส่งผลให้เราสูญเสียอ้อยไปทั้งแปลงเลยก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยวัชพืชไว้ไม่กำจัดวัชพืช น้ำหนักของอ้อยก็จะหายไป ความหวานก็จะหายไป เพราะว่าอ้อยได้รับธาตุอาหารไม่เพียงพอครับ ความหวานก็จะหายไป หายทั้งน้ำหนัก หายทั้งความหวาน เข้าทำกิจกรรมแปลงก็ยาก ไหนรถตัดอาจจะไม่ตัดให้อีกนะครับ ยังไงตอนนี้นะครับ ถึงอ้อยของเราจะเริ่มโต จะยังไงก็ตามครับกำจัดวัชพืชครับ เพื่อผลผลิตที่ดี แล้วก็เพื่อรายได้ที่ดีของตัวเราเองนะครับ วันนี้ง่ายๆกับธานินพงษ์พาณิชย์มือทองสมองเพชร บริษัทน้ำตาลพิษณุโลก สวัสดีครับ